นี่คือสาเหตุที่คุณ dream เขาโกรธผมนะครับ คุณ คุณอะไรเลย ผมอ่านว่าบอล คุณบอล อย่างแรกเลยคือ ผมไปโกหกว่าอายุสิบสี่แต่ที่จริงผมอายุสิบสาม แล้วนางอายุแค่สิบสองไง เออ แต่บ้านผมนับว่าเป็นสิบสี่นะ ถ้าใกล้สิบสี่ อย่างที่สองเลยก็คือ ผมไปจู้จี้จุกจิกกับเขาเยอะ บอกว่าไม่ว่างใช่ไหม โอ้ ไม่ว่างนี่เป็นวันเลยอะ อย่างที่สามเลยก็คือ เป็นอะไรของมันก็ไม่รู้ แล้วช่วงที่ด่ามันมันด่ากลับมาถูกแล้วแต่ ฮะ ทำไมไม่บอก แล้วอีกอย่าง อืม หกสิบซับแล้วฉลองหกสิบซับ